ครับพี่น้องครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่น สิพาไป ออกทะเลครับ ไปเกาะ เยลาปีครับ ไปเกาะเยลาปี พานักดำน้ำไปดำน้ำครับพี่น้องครับ ที่เห็นนั่นคืออำเภอไม้แก่นครับอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีครับพี่น้อง คลื่นลมแรงพอสมควรครับ โต้คลื่นครับพี่น้องครับ หลังจากเดินทางจากฝั่งมาประมาณสี่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วครับ เกาะยือลาปีครับ เป็นเกาะเล็กน้อยครับ เกาะเล็กๆ หินโผล่มาหน่อยเดียวครับ แต่ว่าข้างล่างนี่สวยงามอัศจรรย์ก็เดินนักประดาน้ำเพิ่งกำลังเตรียมพร้อมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า
เต้น
ตื่นเต้นจัง
ได้ล่าสุดคือหลายเดือนแล้ว
ได้ล่าสุดคือสิบปีเอาไหม
ไม่เป็นไรเข้าใจครับได้แรกก็ผมแค่ maximum time ห้าสี่สิบนาทีผมกะไว้แล้วว่าได้แรกมันต้องอากาศเมือง
ตื่นเต้นเนี่ยหายใจแล้วหายใจอีก
ปกติเลยครับผมของของคนนะครับ
ไม่นี่นี่คือผ่านมาหมดแล้วทั้งดำในมรสุมแบบขึ้นมาแล้วแบบว่าโหโยกมาหรือแบบว่า
ใช่ ใช่ลมแรงขึ้น
ออกซิเจนกูเหลือแบบยี่สิบกว่าๆนาทีสุดท้ายแบบ
ต้องขอครูเหมือนกันครูค้ำหมดแล้ว เราเข้าถ้ำ
แล้วกูต้องมากูต้องขึ้นมา safety กู
เราเข้าถ้ำกลัวเข้าถ้ำกลัวมาก
กูต้องขึ้นมา safety อีกเหรอ
กลัวมากเข้าถ้ำแบบไม่ไหว
กูขอฝึกไงฝึกว่าให้แบบอยากให้ panic ไม่เขาก่อนแต่ว่าสมมติถ้าเหลือมันก็ควรให้กูอยู่ตรงนั้นไง แต่จริงๆมันก็ไม่ควรไงแต่ว่าเขาก็แบบฝึกว่า เอาเข็นขวามือไว้หน้าเนาะ ไม่เอาบ้าง balance ซ้ายขวา
ตัวถ่ายหน่อย
ผมจะใส่จะ pressure gauge อยู่ตรงนี้นะในกระเป๋านี้นะ เราจะจับอย่างนี้แล้วดึงดึงออกอ่าเข้าใจความไหม
อ่าไม่ไม่เคยเลย <laughs> เดี๋ยวไว้ตรงนี้
เอาไม่เป็นไรวงนี้ก็ได้ครับ
โอเค
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ได้
จะได้ชิน
โอเคครับ
มึงรีบนะ
ไปทำใจก่อน
มนุษย์อวกาศกำลังจะ ลงน้ำ
โอเคไหมครับเรียบร้อยแล้วยัง
หาฟิน อันนี้ฟิน
ยังไม่ได้ล็อกเอวครับ
อันนี้ ยังไม่ใส่อะไรเลย
ล็อกเอวโทรศัพท์เดี๋ยวหล่น
โทษถ่ายหน่อย
นะครับของวิน
มาถ่ายหน่อย